เอาละครับเตรียมตัวพบกับพวกเราโอเคมอคค่า อย่าให้พวกท่านรัดเข็มขัดให้แน่นๆเตรียมพบกับความมัน เอาละครับเราจะออกตัวแล้วนะฮะ เตรียมตัว ไป โค้งหน้าใส่เกียร์สามใส่เกียร์สองคอคันเร่งเบิ้ลคันเร่งเดินคันเร่งในโค้งหักขวาออกไว้เดินหน้ายิงออกโค้งรับรองจึงไปไม่โอเค เฮ้ยนี่มันเพลงอะไร บางคนฟังแล้วเขาก็ไม่เข้าใจ ไม่รู้ว่ามันมาจากไหน
เออ มึงต้องยืนจริง
ใครเอามันเข้า
ยืนยืนยืน
บางคนเขาก็เรียกเลเก้ บางคนเขาก็เรียกสกา กระโดดฉีกแข้งฉีกขาเขาเรียกสกาหรือว่าเลเก้ บางคนทำไมต้องใส่หมวก ใส่แล้วมันดูดีตรงไหน บางคนหน้าตาก็ไม่ให้แต่ว่าใส่ไว้แล้วให้มันดูสกา เพื่อนผมเขาก็ถักเดดร็อก มีคนเขาบอกว่ามันเท่นักหนา นั่นมันไม่พอแถมมันยังกลัว
กูไม่ค่อยอยู่นะเว้ยบอกไว้ก่อน
มันบอกว่ารัก
อยู่ก็มึงเลย
แจ็คสู้เลยดิวันนั้นมึงยังสู้เลยเฮีย
ไอโก้ก็ไม่ค่อยอยู่เหมือนกัน
เมื่อคืนบอกกูอะไรบอกว่าวันเนี้ย
หมอ
ไม่มียอมจริง
โอ้ยสัตว์หมอแม่งกระจอก
กูอัดเอาไว้อยู่มึงให้กูเปิดไหม
หมอแม่งกระลอกเว้ย
เออเมื่อคืนบอกอยู่ว่าอยู่ว่า
อ่า สัปปะโย
บอกว่าใครเมานะ
ภาษาอะไรวะ
จะให้ผี
หมอแม่งสัปปะโยอ่ะ ภาษาอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อะไรเลเก้ใช่ไหมหรือว่าสกา เฮ้ยนี่เพลงอะไรบางคนฟังแล้วก็ไม่เข้าใจไม่รู้มันมาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามาบางคนก็เรียกเลเก้บางคนก็เรียกสกากระโดดฉีกแข้งฉีกขาเขาเรียกสกาหรือว่าเรเก้
Ooh, ooh, somewhere over the rainbow, way up high.
Happy birthday พี่แจ๊คก็ขอให้มีความสุขมากๆเนาะปีนี้ก็ ผ่านเรื่องราวอะไรมาเยอะ ฉันก็ Club Friday ให้เธออยู่ ก็ให้เธอได้คนที่แบบดีๆกับเธอ แล้วก็ ยอมรับที่เธอเป็นเธอแบบว่าอยู่กันนานๆอะไรเงี้ย ฉันก็อยากให้เธอแบบ happy มีความสุขอะไรเงี้ย เรื่องนี้ก็แบบสำคัญเรื่องอื่นก็ดูมีครบทุกเรื่องแล้วอะไรเงี้ย ก็ขอให้แบบ มีคนที่ดูแล เธอดีๆแล้วกันดูแลหัวใจดีๆ แล้วก็ happy birthday อุตส่าห์แบบมาไกลมากมาหา โอเค ขอให้มีความสุขมากแล้วก็ถ้ามีอะไรก็บอกได้ ก็เดี๋ยวเจอกัน โอเค นี่สู้ๆ แล้วก็ จะได้เจอสิ่งดีๆ ดีกว่าเดิม โอเค bye
Birthday สามสิบ แล้วนะ
Happy birthday to พี่แจ็ค <laughs> ขออวยพรนิดนึงนะคะ ขอให้พี่แจ็ค สุขสมหวังในทุกด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรัก เรื่องของการงาน เรื่องของครอบครัวนะคะ ปีนี้ก็เป็นปีใหม่ ๆ แล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่กับอายุใหม่ ๆ นะคะ หนุ่มๆลั่นซานแล้วก็ มีพรี <laughs> พรีคืออะไร ไม่รู้แหละอ่ะ Happy birthday นะคะ
Well, I see trees of green.
Happy birthday.
I'll watch them bloom.
ฮัลโหล Happy birthday ค่ะแจ็คอี หมอเพี้ยน
Happy birthday นะหมอ
เพี้ยนมาก เมาอะดิ เมา
รักษาสุขภาพขอให้รวยๆ
อะ ตอนนี้เมาแล้ว
ขอให้มีแฟน แฟนรักแฟนหลง
โดนโดนสักที อะไรอย่างงี้ ใช่ปะ เนอะ
โชคดีน้องแจ็ค
เนอะมีเมียสักที จุ๊บจุ๊บ
แจ็คครับ ขอให้แจ็คมีกิจการที่รุ่งเรืองนะครับ เออฮะ อายุมั่นขวัญยืน แจ็คอย่าดื่มมากนะครับ แจ็คประคองชีวิตด้วยนะครับ ดื่มให้แข็งแรงนะครับ คิดถึงแจ็คเสมอนะครับ แจ็คแจ็คแจ็คโอเค
Happy birthday to แจ็ค หมอ Happy birthday นะจ๊ะ มีความสุขมากๆนะ มีเมียไวๆ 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 เมาแล้วบ๊ายบายนะ บ๊ายบาย
Watch them grow.
Happy birthday นะหมอสามสิบแล้ว อย่าแดกเหล้ามากนะมึง เดี๋ยวเหมือนกู โชคดีนะเพื่อน
What a wonderful world. World. Someday I wish upon a star. Wake up where the clouds are far behind me. Where trouble melts like a lemon drops high above the chimney top. That's where you find me, oh, somewhere over the rainbow, way up high. The dreams that you dare to, why, oh, why can't I? I, ooh, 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 ah, ah, eh, ah.
เหนื่อยนะ ก็นั่งอยู่นี่ได้ไง